สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งกับช่อง ดีดนิ้วเทรดเดอร์ วันนี้เช้าวันที่ สิบแปด ตุลาคมนะครับ เรามาดูมุมมุมมองตลาดทองคำกันเช่นเคยนะครับ หลังจากที่เมื่อวานที่ผ่านมาราคาก็ได้ไปทำ all time high ใหม่เรียบร้อยละ ราคาทองคำแบบที่ผมบอกครับว่าเมื่อวานในเมื่อจากวันสองวันที่ผ่านมาเนี่ยเทรนด์ตราบใดก็ตามมันยังไม่สามารถที่จะเปลี่ยนโครงสร้างของ time frame สี่ ชั่วโมงได้ ผมก็เลยยังคงมองว่าไอ้แถวแถวโซน supply ตรงเนี้ยมันน่าจะมีแรงขายเกิดขึ้นบ้าง เพื่อให้เห็นหัวของ time frame สี่ ชั่วโมงบ้าง แม้ time frame เล็ก lower time frame มันจะวิ่งเป็นขาขึ้นแบบนี้ แต่ผมในแนวทางการเล่นของผม ผมจะเชื่อ time frame ที่ใหญ่กว่าเสมอ ผมก็เลยมองว่าอ่ะตรงตรงเนี้ยมันน่าจะมีแรงขายเกิดขึ้นบ้างนะ แล้วอาจจะทำให้เกิดการย่อบน time frame สี่ เอช อีกรอบก็ได้ แต่สุดท้ายอ่ะมันก็ไม่ได้เกิดแบบนั้น มันก็เกิดการย่อพักตัวบนแค่รายย่อย แล้วมันก็ดำเนินโครงสร้างต่อไปในฝั่ง bullish จน break high ขึ้นมา โอเค หลังจากนั้นเมื่อวานผมก็เลยบอกว่าแนวทางในการเล่นจะกลับมาเป็นฝั่งหน้าย่อ L แล้ว เพราะ เทรนด์ time frame สี่ เอช เกิดการเปลี่ยนโครงสร้างเป็นขาขึ้นอีกหนึ่งครั้งละ ราคาก็เลยได้มีการไต่ขึ้นมาเรื่อยๆ ดังนั้นตอนนี้นะครับผมมุมมองสำหรับวันนี้ ผมยังคงมองว่าทิศทางในฝั่ง bullish trend ในการเล่นฝั่งย่อ L ยังคงได้เปรียบอยู่นะครับ แต่คราวนี้ผมจะมาให้ดูว่าแล้วไอ้จุดที่เราจะเข้าณตอนเนี้ยในการที่จะย่อ L เนี่ยมันมีจุดไหนบ้างที่จะสามารถที่จะมีมุมมองในการหาจังหวะเป็นจุด action ได้นะครับ อย่างแรกเหมือนเดิมครับผม เวลาเราจะหาแนวรับเราก็ต้องมีกลยุทธ์ในการที่เราจะหาแนวรับกันก่อน โดยส่วนตัวของผมอ่าผมจะเริ่มจากการหาโซนแนวรับกราฟเปล่าก่อน ถ้ามาดูกราฟเปล่าตอนนี้ด้วยตาเปล่านะ ก็ตรงนี้นะครับ เราจะอ้างอิงในเรื่องของเทรนหรือของ time time frame ว่าตรงไหนคือ low ก่อนหน้า อันเนี้ย low ก่อนหน้าของ time frame หนึ่ง เอช ตรงนี้ ดังนั้นตอนนี้ หนึ่ง ชั่วโมงวิ่งมาแบบนี้ ประมาณนี้ปุ๊บมีการ break high ดังนั้นแผนแรกภาพรวมสำหรับสายเทรนหนึ่งชั่วโมงก่อน หากราคา หนึ่ง เอช เกิดการย่อมาจริงตราบใดก็ตามยังไม่หลุด low หนึ่ง เอช แสดงว่าอะไรครับ มันหาจังหวะในการ buy ได้ เพราะ หนึ่ง เอช ก็เป็นขาขึ้น อันนี้แบบแรกก่อนนะครับ แล้วก็แบบ สอง เราจะเห็นว่าภายในโครงสร้างของ time frame หนึ่ง เอช ที่ผมให้ดูเมื่อกี้ หนึ่ง เอช มันวิ่งแบบเนี้ย oversold overbought รวดเดียว คุณจะเห็นว่า lower time frame หรือ time frame เล็กๆ ยิบย่อยเนี่ย มันวิ่งขึ้นมา ไม่ได้วิ่งม้วนเดียวเหมือน time frame หนึ่งชั่วโมง มันวิ่งมาแบบนี้ เนี่ย ดังนั้นแผนสองคืออะไรครับ แผนสองคุณสามารถไปไล่ราคาบน time frame ยิบย่อยได้หรือ time frame รายนาทีได้ตราบใดก็ตามมันยังไม่หลุด low ซึ่ง low ก่อนหน้าของ time frame ที่มันผมเปิดอยู่เนี่ยอยู่ตรงไหนก็คือ เอ สามสิบ เอ็ม เนี่ยอยู่ตรงนี้ครับ ตรงนี้ แสดงว่าอะไรครับ อันเนี้ยคือ low ก่อนหน้าของ สามสิบ นาที งั้นเนี่ยเอาแค่แบบตรงนี้ก่อน งั้นแสดงว่าการเทรดตอนเนี้ยเรามีมุมมองในการเทรดได้สองรูปแบบแล้วนะสำหรับแผนที่เรากะจะเล่นขึ้นก็คืออะไร มุมมองแรกอะมองแบบหลวมๆก่อนตราบใดก็ตามมันยังไม่หลุด low สามสิบ ยังคงสามารถหาจุด L ได้หรือ buy ได้ กับมุมมองที่สองต่อให้ สามสิบ ลงมาเสียทรงเป็นขาลง แต่มันยังมี time frame ใหญ่คุมกะลาหัวอยู่ตราบใดก็ตามยังไม่หลุด low เลยครับ ยังไม่หลุด low ของ time frame หนึ่ง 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 H คุณก็ยังสามารถเลยหาจุด buy ได้อยู่ดี เพราะเทรนหนึ่ง H ยังคงเป็นเทรนขาขึ้น แม้ time frame สามสิบ นาทีมันจะวิ่งเป็นเทรนขาลง แต่ หนึ่ง H มันยังไม่ได้บอกว่า ฉันจะเป็นขาลงด้วยเหมือนกัน เพราะอะไร เพราะ time frame หนึ่ง H มันวิ่งมาแบบนี้ ณ ตอนนี้ สามสิบ นาทีมันวิ่งอย่างนี้ เนี่ย แล้วสมมุติถ้ามันลงมา เนี่ย คุณเห็นอะไรไหม หนึ่ง H มันก็อาจจะลงด้วย แต่ หนึ่ง H มันบอกว่า เออ ลงด้วยนะ แต่มันบอกว่า แต่อาจจะไม่ได้เสียทรงด้วยนะ เป็นขาลง เกมมันก็จะประมาณนี้ครับ เราเวลาเราเล่นเราเลยต้องมี time frame เล็ก time frame ใหญ่ คอยดูประกอบเสมอนะครับ แต่เท่านี้ยังไม่พอครับ คุณสามารถที่จะไปล่อย เอ่อ ไปย่อยบน time frame ที่มันต่ำกว่า สามสิบ ได้อีกนะ อ่ะ คราว คราวนี้เรามาดู time frame เลย สิบห้า ที สิบห้า ที อ่ะ เรามามองกันแค่ low ล่าสุดเลยแล้วกัน low ล่าสุดมันอยู่ไหน มันอยู่นี่ เนี่ย low ของ สิบห้า ที ดังนั้นเนี่ย มุมมอง สิบห้า กับ สามสิบ มันจะมีความคล้ายคลึงกันเนี่ย ผมก็เลยมองว่าเนี่ยต่อให้มันหลุดลงมาทั้ง สิบห้า หรือหลุด สามสิบ มาด้วย ผมก็มองว่า low หนึ่ง H ยังคงสามารถที่จะรับไว้ได้อยู่ แต่เดี๋ยวมันจะมีอีก ถ้าหลุด low หนึ่ง H มันจะ buy ได้ไหม เดี๋ยวค่อยว่ากัน แต่เอาสำหรับตอนเนี้ยผมมองว่าเอาแบบ สาม แนวรับนี้ก่อน มุมมองตอนเนี้ยสำหรับแผน L ก็คือสามารถที่จะหาจุด buy ได้ อัน อันนี้ผมมาดูแค่ low นะ แต่คราวเนี้ยเราเดี๋ยวเราจะมาย่อยให้มันลึกขึ้นอีกว่า แล้วแนวรับมันจะมีอยู่ตรงไหนบ้าง ไอ้ตรงเนี้ยคือ low นะครับ ที่ผมขีดเส้นเนี่ย low ของ time frame นั้นๆนะ low ก่อนหน้า คราวนี้เราจะมาอ้างอิงในเรื่องของแนวรับกันต่อไป สักครู่ครับ อ่ะขอตีขอตีต่างว่าสมมุติว่าถ้าราคาอ่ะมันขึ้นมาได้ถึงแค่ตรงนี้แล้วกัน ราคา เลือกที่จะย่อพักตัวตั้งแต่ตรงนี้เลย โดยที่มันจะไม่ขึ้นไปทำไฮใหม่ต่อ ระหว่างวันวันเนี้ยหากราคามันมีการเกิดย่อย้อนกลับมาได้ ผมมองว่า แนวรับช่วงแรกน่าจะอยู่แถวๆนี้ แล้วก็ผมจะให้แถวนี้ ผมมองว่าแนวที่มีนัยยะสำคัญ จริงๆ ถ้าลงมาผมอยากให้มาลงตรงนี้เลย เป็นโซนที่มันค่อนข้างที่จะมีนัยยะสำคัญ แล้ว แล้วถ้าอ้างอิงจากในเรื่องของ Fibo Retracement เดี๋ยวเราลองมาดูกันว่าในช่วงของ range สามสิบ เอ็ม ถ้าผมจะมาดูแต่ โซน ที่มันเป็น ตั้งแต่ Premium Zone ลงมาตรงไหนมันจะมีนัยยะสำคัญบ้าง สักครู่นะครับ เดี๋ยวขอดูอีกสัก time frame สิ เดี๋ยวตรงนี้ตัดทิ้งไปก่อน นะงั้นขออ้างอิงตรงนี้ อืม อ่ะ อันนี้นะครับ เป็นมุมมอง แนวรับ ใน ช่วงแรกแล้วกันของการที่ยังไม่หลุด โรของ time frame รายนาทีก็คือ สามสิบ เอ็ม กับ สิบห้า เอ็ม โซนตรงเนี้ย กล่องสีเหลืองเนี่ยจะเป็นการ เล่นย่อ L สำหรับคนที่ใจถึงในการที่คุณกล้าเล่นไล่ราคาบน time frame รายนาที คราวนี้อีกรูปแบบก็คือในกรณีที่ ถ้าเกิดมันหลุด time frame รายนาทีลงมา แนวรับตรงไหนบน time frame รายชั่วโมงหรือ หนึ่ง เอช จะมีแนวรับที่มีนัยยะบ้างก็คือตรงนี้ครับ ผมขอเปลี่ยนสีเป็นสีแดง นะครับ จริงๆถ้าโดยส่วนตัวแล้วเวเวลามันอยู่มาในโซนเนี้ย แล้วถ้าคุณเห็นว่าโลก่อนหน้ามันก็ขยับมาอีกนิดเดียวเนี่ย ตรงเนี้ยจริงๆจะตีเป็นทั้งแผงเลยก็ได้ ทั้งแผงก็คืออะไรเนี่ย คุณจะตีทั้งแผงตรงเนี้ย เป็นแนวรับใหญ่เลยก็ได้ เพราะโลก่อนหน้ามันอยู่ ตรงนี้ หรือว่าคุณจะมองเป็นโซนๆไปก็ได้ แล้วแต่ หรือคุณจะมา refine โซนอีกทีแถวๆตรงนี้ก็ได้ ก็คือ โลก่อนหน้ามันก็ถือว่าเป็นแนวรับได้เช่นกัน แนวรับไม่จำเป็นที่จะต้องมาหาแต่ตรง Fibo แนวรับที่โลก่อนหน้ามันก็สามารถเป็นแนวรับได้เหมือนกัน นะครับ อ่ะแต่เอาเป็นว่าผมขออ้างอิงแค่แถวๆตรงนี้ก่อนละกัน ส่วนตรงเนี้ยที่ผมไม่ได้ตีก็ถือว่าละไว้ในฐานที่เข้าใจแล้วกันว่ามันก็สามารถใช้เป็นแนวรับได้นะ คราวนี้ที่ผมได้พูดไปว่าอ้าวแล้วถ้าหลุด time frame หนึ่ง H อ่ะ มันยังเล่นขึ้นได้หรือเปล่า ก็ต้องตอบว่าได้ทำไมทำไมถึงได้ คุณเห็น สี่ H ไหม สี่ H มันวิ่งเป็นเทรนขาขึ้น เนี่ย มันมีการ break high เปลี่ยนโครงสร้างเรียบร้อยแล้ว งั้นสมมุติถ้าเกิดมันค้างขาย่อลงมาเนี่ย มันมีการ break high ขึ้นหักคอ แสดงว่าไอ้การขึ้นหักคอตอนเนี้ย มันต้องอาจจะ ผมต้องใช้คำว่าอาจจะ สมมุติถ้า หนึ่ง H เกิดการเสียทรง มันอาจจะเกิดการค้างย่ออีกขาหนึ่ง เพราะการขึ้นหักคอแบบเนี้ย เป็นไปไม่ได้ใช่ไหมครับ ที่ราคามันจะขึ้น ไปแบบนี้ม้วนเดียวเลย โดยที่อะไร โดยที่มันไม่มีการพักย่อมาเลย เนี่ยมันจะขึ้นไปแบบนี้ มันเป็นไปไม่ได้ ยังไงก็ ยังไงก็ตามการขึ้น มันต้องมีการพักย่อบ้าง ก็เดี๋ยวค่อยขึ้นต่อ แบบนี้ ซึ่งก็เหมือนตรงนี้ ทองไอทองคำเนี่ย สี่ H เกิดการ break high ตรงนี้ ตรงนี้สมมุติถ้าเกิด อันนี้ผมต้องบอกว่า ว่าถ้ามันเกิดนะ ถ้าเกิดมันย่อลงมาจนทำจนทำให้หลุดโครงสร้างของทั้ง สามสิบ ทั้ง หนึ่ง H เนี่ย แต่ตราบใดก็ตามยังไม่หลุด สี่ H มันก็อาจจะเป็นการย่อเพื่อขึ้นต่อก็ได้ เนี่ย อันนี้คือสิ่งที่ผมพูด แต่ผมพูดแบบนี้ผมไม่ได้สนับสนุนในการ short นะ ถามว่า short ได้ไหมได้ แต่อันเนี้ยผมสอนให้เล่นตามเทรน ตามเทรนคือไอตอนที่มันย่อมาคุณแค่อึดใจไว้ อย่าไปเสียดาย เพราะเราหัดเล่นตามเทรน แล้วพอมันอยู่ตรงแผนเมื่อไหร่ปุ๊บ สมมุติมันลงมา เออ เราท่องไว้ในใจครับว่า เฮ้ย มันยังขาขึ้น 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 รอหาจังหวะตาม action โซนพวกนี้ lower time frame หรือ sub wave อะไรก็ตามแต่ที่คุณเรียกเกิดการฟอร์มตัวเปลี่ยนเทรนด์อ่ะคุณลองแหย่เข้าดูเนี่ยเรียกว่าเล่นตามเทรนด์แต่ถ้าคุณมาดัก short ตามแนวพวกเนี้ยเรียกว่าเล่นสวนเทรนด์แต่ถามว่าเล่นได้ไหมเล่นได้ แต่คุณต้องหาทางหนีทีไล่ และคุณต้องรู้ว่าคุณกำลังทำอะไรอยู่ คุณกำลังคุณกำลังเล่นสวนเทรนด์อยู่ คุณต้องมี mindset อีกรูปแบบว่าการเล่นสวนเทรนด์ไม่ควรหวังโลภ โลภได้ไหมได้ แต่อย่างน้อย take profit ก่อนที่เหลืออยากโลภค่อยโลภอะไรแบบเนี้ยนึกออกใช่ไหมครับ คราวนี้ในส่วนสุดท้ายนะครับ พอดีเมื่อกี้ผมจะไปพูดเรื่องอื่นแล้วอ่ะผมเพิ่งนึกออกว่าผมคาไว้ในเรื่องของอ่ะสมมุติถ้าเกิดหลุด time frame หนึ่ง H เนี่ย มันจะเป็นมุมมองแบบไหนเนี่ย อันนี้คือ low หนึ่ง H สมมุติถ้าหลุด low หนึ่ง H เนี่ย มันก็ยังคงมี time frame สี่ ชั่วโมง ยังคุมกะลาอยู่ คุมหัวเราอยู่ว่า time frame สี่ชั่วโมง ยังไม่หลุด low นะ ดังนั้น key หลักสำคัญก็คือถ้าเกิดหลุด low หนึ่ง เอช มาได้ตรงเนี้ยก็ยังคงเป็นแนวรับที่มีนัยยะสำคัญอยู่นะครับ เนี่ย low สี่ เอช เนี่ยอยู่แถวๆนี้ จริงๆ ตรงเนี้ยมันมันก็จะคล้ายๆไอ้โซนแถวนี้ของ หนึ่ง เอช ว่าเนี่ย ตรงเนี้ยคุณจะสามารถลากเป็นโซนทั้งก้อนเลยก็ได้ แต่คราวเนี้ยมันกว้างไปสำหรับ time frame ใหญ่ผมเลยมองว่าอะถ้าจะ refine โซนจริงๆ ถ้าถ้าผมจะดูอ่ะผมขอให้เป็นแถวๆนี้แทนแล้วกัน จริงๆมัน จริงๆต้องบอกว่ามันได้เกือบหมดเลยแต่ อืมอ่ะผมผมขอเอาเป็นโซนนี้แล้วกัน แล้วก็เนี่ย คุณจะเห็นว่า low สี่ เอช อยู่ตรงนี้ อ่ะผมขอลบก่อนนะ เนี่ย low สี่ เอช อยู่ตรงนี้ แล้วถ้าเกิดมันหลุด low สี่ เอช มา คุณก็จะเห็นแล้วเนี่ย มันมีโซน Fibo Cluster เกิดขึ้นเลย นั่นหมายความว่าหากราคามันลงมาได้จริง ไอแนวรับตรงเนี้ย มันก็มีโอกาสที่จะเกิดการดีดสู้ได้เช่นกัน แต่คราวเนี้ยผมต้องบอกว่าหากมันหลุด low สี่ เอช และมันหลุดลงมาลึกๆ ยิ่ง หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด แบบเนี้ย การที่มันจะดีดกลับขึ้นไปได้อีกหนึ่งรอบ มันจะยากละ มันจะเป็นการดีดขึ้นเพื่อลงต่อแล้วหรือเปล่า เพราะว่าอะไร ในขณะเดียวกันตรงเนี้ย low สี่ เอช มันคือ low ของ time frame day ด้วยนะครับ ครั้งเนี้ยมันไม่เหมือนครั้งก่อนนะ ครั้งก่อนคุณจะเห็นว่าไอ้ที่ time frame สี่ เอช มันย่อมาเนี่ยตอนนี้แนวรับจบนะครับ ประมาณนี้นะสำหรับแผนรอเล่นขึ้นครับคราวนี้ผมจะมาอ้างอิงในเรื่องของครั้งครั้งก่อน ครั้งก่อนคุณจะเห็นว่า สี่ เอช เปลี่ยนเทรนเป็นขาลงถูกต้องไหม แต่ไอตอนที่มันลงมาเนี่ย คุณจะเห็นว่าแต่ time frame day มันก็ลงมาเหมือนกัน แต่ day oversold ก่อนหน้ามันอยู่ไกล มันอยู่นี่ เนี่ย day มันอยู่นี่ ดังนั้นไอ้ที่ สี่ เอช มันลงมาเป็นเทรนขาลงเนี่ย day มันก็เลยยังคงเป็นเทรนขาขึ้นอยู่ อันนั้นคือภาพใหญ่ ภาพแบบเล่นแบบเป็น week แต่คราวเนี้ยที่ผมพูดไปเมื่อกี้ แต่คราวเนี้ยถ้าหลุด low สี่ เอช ตรงเนี้ย มันจะไม่สวยแล้ว เพราะว่าอะไร เพราะตรงเนี้ยมันไม่ได้มีแค่ สี่ มันมี day ด้วย เนี่ยคือความแตกต่างครั้งนู้นกับครั้งปัจจุบัน ถ้าหากมันเกิดภาพเนี้ย การหลุด low ครั้งเนี้ยจะไม่สวยละนะครับ อันนี้ก็เป็นมุมมองนะครับ ในส่วนของขาขึ้นแล้วกันอ่ะถ้าขาขึ้นผมขอไปไวหน่อยแล้วกัน ผมเตรียมไว้ละ ถ้าขาขึ้นนะครับ เนี่ยครับ แนวต้าน ประมาณนี้เลย ซึ่งแนวต้านปัจจุบันเนี่ยก็คือผมที่พูดไปเมื่อวานแล้วว่าอ่าถ้าเกิดมันมีการ break high ขึ้นมาต่อได้เนี่ยมันก็จะมาอยู่ในช่วง range ตรงเนี้ยประมาณ สองหกเก้าศูนย์ ถึง สองหกเก้าหก เนี่ยที่ผมได้หาไว้อ่ะแล้วสมมุติถ้าเกิดวันนี้ขึ้นไปต่อได้นะครับก็มองเป็นโซนถัดไปตรงนี้ ก็เอาเป็นว่าเป็นเลข สองเจ็ด เอ็กซ์ เอ็กซ์ แล้วกัน สองเจ็ด เอ็กซ์ เอ็กซ์ ไปรอจับตาดูแล้วกันว่าอ่ะถ้าคุณมีไม้ L ขึ้นมาอ่ะคุณอยากจะไปลุ้นไป all time high ใหม่เลยไหมอ่ะสมมุติมันลงมาได้แบบนี้ คุณจะลุ้นแบ่ง ที พี ระหว่างทางก่อนไหม หรือถ้าคุณจะไม่ลุ้นแบ่งเลย คุณอยากไป take ทีเดียวตอนมัน break all time high มาอีกรอบเลย อะไรอันเนี้ยเป็นสิทธิ์ของคุณละ คุณจะมีแนวทางการเล่นแบบไหน แต่ถ้ามันไม่ได้ขึ้นมาตามแผนของคุณ แล้วคุณไม่มีการแบ่ง ที พี เลย อันเนี้ยเราก็ต้องยอมรับในการตัดสินใจของเรานะครับ อันนี้ก็คือเป็นมุมมองสำหรับการเทรดทองคำประจำวันที่ สิบแปด นะครับผม ถ้าใครชื่นชอบผมรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง ดีดนิ้วเทรดเดอร์ ด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ